สวัสดีครับคุณตุ๊ก คุณนัท เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้ามีคนอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยคนข้างหน้าเห็นเลย
มีคนอยู่ข้างหน้า
กี่ตัวไม่รู้
ชี้กำแพงก็ได้นะ
ตัวเดียว
ถ้าเกิดจะปะทะ
มีรถมา น่าจะคันเดียวมอไซค์ด้วย
มา เฮ้ยยังไงมันวิ่งตามเรามาแล้ว
เออ
วิ่งตามมาแล้วระวังนะข้างกำแพงเลย
มันน็อกไปหนึ่ง
สายแทงสายแทง
มันน็อกไปหนึ่งเข้าไปข้างใน มาแล้วเด้อเตรียมตัว
มาสิครับ
ปะโถ มาไป
มาไหม
มาไปอ่ะ
คูณสี่อยู่เนี่ยครับ
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปเอาพี่
นี่ใครเอาไหม วางอยู่บนกองไม้กับมีดนะ
ครับ
เฮ้ยมันยังอยู่สองคน
นี่แหละเพื่อนมันนี่แหละเชื่อดิ
ไม่ได้เชื่อพี่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไหน
เฮ้ยน็อกสองเหรอ ฮะน็อกสองเหรอ ตายเลย อะไรของมันวะ
โหดโหดพี่วินโหดวะ
เฮ้ย
นี่
มันขึ้นมาแล้ว ตรงหน้าพวกเอง
เพื่อนหลบหน่อยดิเพื่อน ไปยืนกลางลาน
ไม่เห็นพวกเองว่ะ
เห็นดิผม
ใช่
ยืนอยู่นะ
ตรงไหน
นู่นตรงหน้าเลยตรงป้อม
ไปเลยพี่
มาคนเดียว น็อกน็อกน็อก
สวย
โหดอีกแล้ว
มันมีสไนนะมันมีสไน
พี่วินบนหน้าพี่วินเลยนะมันไปดักพี่วินนะ หลังต้นไม้หน้าพี่วินเลย
อ๋อมองเห็นแล้วมองเห็นแล้ว
แต่ผมยิงไปโดนไป2-3 นัด
ปั๊มยา
ยิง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 หน่อยคุณตุ๊กยิงหน่อยคุณตุ๊ก
ไม่เห็นไม่เห็นตอนนี้ไม่เห็นแล้วผมกำลังตามพี่ขึ้นมา
อยู่บนเขาบนเนินบนเนิน โอเคมายิงอันนั้นไปแล้ว มองเห็นแล้วหนึ่งคน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันน็อก
สวยสวย
เฮ้ยบนเขามีอีก เฮ้ยมันเสี่ยงมากเลยผม ขอบวงอีกหนึ่งคน
ยิงไม่โดนเลย
คุณตุ๊กเข้าวง
ปืนยึดแม่งยิงไม่ได้เลย
มองเห็นไหมเบอร์สี่เอ้ยคุณนัท
นัดเห็นไหม
ข้างบนมันมีคนนะ
ไม่เห็น
มันเจ็บมันเจ็บอยู่ข้างหน้า สวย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 เข้าวงแล้ว
เก็บของพี่วินเก็บของ
เก็บของไม่ทันแล้ววงแรง
ต้นไม้ขวามือ295
เฮ้ยมีคนยิงมา ข้างหลัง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 พวกเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ง
เนี่ยตัวไหนยิงมาไม่รู้
หลายทางเลย
นี่ข้างหลังเรานี่
ตรงหน้าเพื่อนน่ะ สโมกไหมพี่
มาเข้ามาระยะแล้ว
ชุบได้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย
ต่อตุดพี่ต่อตุด
เฮ้ยข้างบนบนหัวพวกเองนะ ตำแหน่งที่ผมอยู่นะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเพื่อน my friend my friend <laughs> ข้างหลังพวกเองข้างหลังพวกเองมีอยู่ที่หนึ่ง มันกำลังจะลงมา สองคนนะคุณตุ๊กคุณตุ๊กสองคน
โอเคครับ
มันจะลงมามันจะลงมา ได้อยู่ได้อยู่หาที่หลบกัน
หาที่กำบัง
ไอ้เพื่อนเราโดนแน่เลยว่ะ
มาแล้ว เพื่อนยังไม่เห็นเลยข้างหลังอะ
ชี้ให้หน่อยชี้ให้หน่อย
มาให้มันดิพี่มาให้มันหน่อย
มาร์คบอกมาแล้วมันยังไม่ถอยเลยอะ
แม่งเอ้ยตรงนี้ ว่าแล้วเพื่อน
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังกินยาก่อนกินยาก่อนข้างหลังขอบวงน่าเห็นเปล่า
เฮ้ยโห เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างหลังพูดเองระวังด้วย
มันล็อกผม
สองคนว่ะสองคนสองคน
โอ้โห
อุ้ย
AWM
เฮ้ย
โอ้ตายตายตาย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มีเวลาอยู่50 วิ
เมียแม่งมาใช้อะไรตอนนี้ เอส ใช้หยิบแมส ใช้ตอนที่กำลังจะบูเนี่ย
กินยาก่อนกินยาก่อนยังมีเวลาอยู่เฮ้ยลงอีกแล้วชุอีกชุอีกชุอีกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ลงมานี่ไหม
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ลงมาลงมาลงมาไม่เป็นไร
ลง
โอ้โหล้ม3 รอบ
เฮ้ยโดนยิงจากไกลๆนะ นู่นข้างหลังนู่น <laughs> ไปแล้ว
ไปแล้วล่ะ
คุณตุ๊
โอ้ตายโทษทีพี่ไปเลย
ไม่เป็นไร มันโดนยิงมาหลายทาง
ไอ้เมียแม่งใช้หยิบแมส พี่
ไม่กินยาก่อนกินยาก่อนคุณตุ๊กกินยาก่อน
นี่พี่มันวิ่งมาเต็ม
ไม่กินยาก่อน
เอา
ปล่อยไว้ก่อน มันไปรับเพื่อน
เข้าวงกันเลยพี่
กินยาก่อน ยาใหญ่ไม่มีเหรอ นี่วงที่ 5แล้วเนี่ย
ไม่มี
วิ่งเลยพี่วิ่งเลย โหข้างบนอีก
เฮ้ยบางคนอย่าไปสนใจข้างบน โอ้โหไปกองกันตรงนั้นเลยทีนี้ กองกันบนหัวแน่เลย
เฮ้ยดักมัน
นี่ไงโอ้โห3
หลายกระบอกเกินพี่
โอ้โห
เพื่อนโดนลุมอ่ะ
โอ้ เยอะจัด
โอ้ย